สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister Burning นะครับผม
สวัสดีค่ะกรณ์นะคะนามแฝงกรณ์นาอิวค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า รับไม่ได้แล้วมันต้องแบบเจอกันทีนี่คือแบบได้ต่อยกันแน่เลยให้ตายสิ <laughs>
เดี๋ยวกรจะเป็นคนห้ามเองนะคะ
อืม ห้ามห้ามแบบเฮ้ยอย่าอย่าเอาเลยเอาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่า
<laughs> อย่าหยุด
ไอ อย่าหยุด
<laughs> โอ้ตรงนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบสปอตที่มันดันเราตกได้ทันทีนะฮะ เกมมันกวนประสาทเราทุกทุกฝีก้าวเลยนะครับ โอ้ย เห็นไหม <laughs> แบบ ยังไม่ทันพูดเลยเลยอ่ะ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นธีมบ้านผีสิงนะ <laughs>
จริงมันมืดมากเลยอ่ะ
อันนี้แหละเป็นโรงงานนรกของจริงเลย
ดูแบบดูเป็นเถื่อนดูเหมือน ยังไม่ผ่านการ คิว ซี
อะไรประมาณนั้นเลย
โรงงาน
โรงงานนรกของ Mister Burning ยังดูน่าใช้กว่าเลย
แต่วันนี้เป็นโรงงานนรกด้วยเลย
<laughs> ผมโดนแซวตลอดเลยแบบให้เพื่อนให้งานเพื่อนแบบ แน่โรงงานนรก Mister Burning เปิดแล้วเว้ยแบบ เอ้ยขนาดนั้นที่ไหนเราออกใจใจดีขนาดนี้ แค่แค่โทรไปปลุกตอนตอนประมาณห้าโมงอะไรอย่างงี้ <laughs>
อืม
ก็จะกินให้หมดเลยงำงำงำพอกินแล้วมันตัวโตขึ้นด้วยนะครับสุดยอดมาก
โอ้จริงจริงด้วย
ตัวใหญ่ ฮึบ อืม โอ้ no โอ้ โอ้ ระวังนะฮะระวังนะฮะระวังนะฮะเอ้ยระวังไว้ครับ ไอ้ด่านมันเล่นเราได้ตลอดนะครับ เอ้ย โอเคต้องรอ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอรอดู มันจะกวนประสาทเราอีกสักนิดนึงนะ ผมพลาดตรงเนี้ยหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้มันพลาดในคลิปนะครับ
จะแบบรอบเดียว perfect เลย
เอ้ย น้องพี่เชื่อใจพี่เป็นไงล่ะ
จัดไป
นี่ครั้งเดียวเลยเห็นป่ะ สุดยอดป่ะล่ะ
โอ้
ได้ผ่านแล้ว ได้ผ่านแล้ว อ๋อมันมีตรงนี้อีกเหรอ <laughs> โอ้ไม่นะ ลืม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 ตรงนี้หล่นหรือเปล่านะ อ่า
ว้า
<laughs> อุ้ยอันนี้ อุ้ย Tails ไม่มาช่วยด้วยเสียวงแหวนอ่าเพราะถ้าเราอยู่ใน spot ประหลาดคือมันจะมันมันจะไม่ Tails จะไม่ช่วยเรา โอเค
เอาช่วยไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ถ้าแต่ถ้าเราหล่นลงไปด้านล่างหรืออะไรเงี้ย Tails ยังช่วยเราได้อยู่ แต่ถ้าเราแบบตกไปใน
อ๋อ
spot ที่ไม่น่าจะไม่น่าจะได้อะมันมันก็จะถือย้อนสอนขึ้นไปอะไรเงี้ย มีเหมือนมีข้อจำกัดนิดหน่อย แต่เราไม่มีปัญหาฮะน้องทำดีแล้วฮะเข้าใจเข้าใจไป <laughs> รำคาญเว้ย เป็นด่านท้ายๆที่แบบน่ารำคาญมาก เอ๊ะนั่นไง <laughs> จนได้แม่งไอ้อะไรวะเนี่ยอุ้ยเกือบโอเค ค่อยๆ ต้องใจเย็นๆฮะเล่นเกมพวกนี้เวลาเราจะไปไหนเราต้องใจเย็นนิดนึงฮะเหมือนคุณข้ามถนนนะเราก็ต้องแบบต้องใจเย็นๆอย่าเอาแต่คิดว่าเออสำรวจให้ทั่วอย่างเดียวนะครับเราต้องไปต่อข้างหน้าด้วยนะครับ
อืม
ไอ้แม่งไม่ <laughs> เริ่มละเริ่มเริ่มพลาดเยอะละแต่ว่าถ้าเราตกในสปอร์ตนี้จริงอยู่ว่ามันอาจจะดูแบบแย่หน่อยแต่ว่ามันไม่เสีย Tails ฮะ
อืม
มันจะขาดอย่างเดียวคือการเสียวงแหวนไปเลยเท่านั้นเองมันมีข้อแลกเปลี่ยนให้เราละ <sighs> สักที
แต่ว่าอาจจะแบบยากๆหน่อยในแบบ
ใช่
ด่านหลังๆ
ใช่ใช่
อาจจะอดอดทนหน่อย
โอ้ดี เราได้ดีครับ ดีดีครับดีนะดีดีภาษาไทยฮะ
ดี
ขอหัว Tails คืนนะครับโอเค
ดีอันนี้ก็เป็นดาเบสแต่เป็นแบบดาแบบดาเบส
น้องบีนี้ หาคำ แดม
Damn ดาเบส
ไม่ใช่แดมป้าเอ้ย
ไม่ใช่
ในความคิดพี่มันเป็นแบบนั้นไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ มาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย อืม อืมเดี๋ยวนะ แปลกๆนะเนี่ย ทำอะไรเนี่ย เออไม่เข้าใจตัวเอง อ๋อตรงนี้โอเคโอ้ยอะไรเนี่ย นะครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดที่น่ารำคาญนะครับคุณต้องระวังนิดนึง ข้ามได้ข้ามไปเลยฮะ ไม่ คือแบบสุดยอดแห่งความน่ารำคาญเลย วงแหวนวงแหวนที่รักฉันมาแล้ว โอ้ดูคะแนนในต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ทุเรศมาก ผ่านมาได้นี่ถือว่าบุญโหแล้วเอาจริง โอ้โหได้ achievement ด้วย Break three to เหนื่อย
คือ
โอเคด่านนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ด่านนี้ก็ต้องดู position ดีๆครับ เพราะว่าด่านนี้มันมีให้เราเก็บวงแหวนแดงแล้วก็หัว Tails ด้วยนะฮะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่เหรอฮะ ตัวใหญ่เหรอเราอ่ะ อ่า เห็นไหมง่ายจริงด้วยเห็นปะ ง่ายมากด่านนี้ง่ายไม่มีอะไร แบบผิดกับไอ้ด่านบ้าเมื่อกี้เลยแบบโอ้ยได้ S ด้วย ว้าว
S โหอันนี้เป็น S ครั้งแรกใน ในแบบวันนี้เลยหรือเปล่า
S สอง S สอง มีบอสตัวหนึ่งที่ S
นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้โห นี่คือสิ่งที่เจ้าหัวไข่เอาเอเลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเอเลี่ยนประหลาดๆน่ากลัว แถมยังมีพลังงานแปลกๆอีกต่างหาก
โอ้ นายอยู่นี่เอง ฉันคิดว่าฉันคงพลัดหลงกับนายไปแป๊บหนึ่ง นายเจออะไรที่น่าสนใจบ้างไหม ดูพวกเอเลี่ยนนั่นสิ หมอนั่นจับเอเลี่ยนมาเป็นพันๆตัว
ไม่ต้องห่วง พวกเราจะช่วยเขาออกมาเอง
โซนิก ฉันไม่เห็นแยกเกอร์มาสักพักแล้วนะ
ต้องขอโทษด้วยนะพวก ฉันยังมีเครื่องสร้างพลังงานที่ต้องปิดอยู่นะ
Speak with your heart, yeah.